สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะพาไปพบกับหมาป่ากับสุนัขคันกัลกัน หมาป่าและสุนัขคันกัลนั้นเป็นสัตว์ที่น่าเกรงขามทั้งคู่ แต่พวกมันนั้นต่างกันในหลายด้านครับ และจะมีอะไรบ้างเราไปชมกันเลยครับ 1. ลักษณะ หมาป่าเป็นสัตว์ป่าที่กินเนื้อเป็นอาหาร และโดยทั่วไปแล้วจะมีขนาดใหญ่กว่าสุนัขคันกัล โดยมีน้ำหนักเฉลี่ยอยู่ที่ 80-100 ปอนด์ พวกมันมีขนหนาที่มีสีแตกต่างกัน ตั้งแต่สีขาวไปจนถึงสีดำ และมีหางเป็นพวงครับ หมาป่าเป็นที่รู้จักจากประสาทสัมผัสที่เฉียบแหลม โดยเฉพาะกลิ่นซึ่งใช้ในการติดตามเหยื่อ ส่วนสุนัขคันกัลนั้นเป็นสุนัขอารักขาปศุสัตว์สายพันธุ์ใหญ่ที่ทรงพลัง สามารถหนักได้ถึง 140 ปอนด์ พวกมันมีขนสั้นและก็หนาแน่น ซึ่งโดยทั่วไปแล้วจะมีสีน้ำตาลอ่อนหรือว่าสีครีม มีแมสสีดำรอบดวงตา สุนัขคันกัลนั้นเป็นที่รู้จักด้านรูปร่างที่กำยำ และก็ความสามารถในการเคลื่อนไหวที่รวดเร็วครับ แม้ว่าตัวเขานั้นจะใหญ่ก็ตาม 2. อารมณ์ หมาป่านั้นเป็นสัตว์สังคมที่อาศัยอยู่เป็นฝูง และมีโครงสร้างทางสังคมที่ซับซ้อน พวกมันนั้นเป็นสัตว์ที่ฉลาดและก็ขี้สงสัย โดยทั่วไปแล้วหมาป่านั้นจะไม่ก้าวร้าวต่อมนุษย์ครับ เว้นแต่ว่าพวกมันนั้นรู้สึกว่าถูกคุกคามหรือว่ากำลังปกป้องอาณาเขตของพวกมัน สุนัขคันกัลเป็นที่รู้จักจากความภักดี ความฉลาด และก็สัญชาตญาณในการปกป้อง พวกเขานั้นสงบและก็รักสมาชิกในครอบครัว สามารถระวังคนแปลกหน้าได้ดี สุนัขคันกัลนั้นเป็นสัตว์ที่ชอบหวงอาณาเขตครับ และจะปกป้องครอบครัวและทรัพย์สินของพวกมันจากการคุกคามใดๆก็ตามที่เข้ามา 3. อาหาร หมาป่าเป็นสัตว์กินเนื้อ และส่วนใหญ่กินสัตว์กีบเท้าขนาดใหญ่ เช่น กวางเอล กวางมูส แต่พวกมันก็กินสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดเล็ก ไม่ว่าจะเป็นนกและก็ปลาด้วย ส่วนสุนัขคันกัลนั้นสามารถกินได้ทั้งเนื้อสัตว์และก็อาหารจากพืช เดิมทีพวกมันได้รับการอบรมมาเพื่อปกป้องปศุสัตว์จากผู้ล่า ดังนั้นอาหารของพวกมันจึงมักประกอบไปด้วยอาหารสุนัขคุณภาพสูงที่เสริมด้วยเนื้อสัตว์และก็ผักครับ 4. ที่อยู่อาศัย หมาป่านั้นเป็นสัตว์ที่ปรับตัวได้ดี ซึ่งสามารถอาศัยอยู่ในแหล่งที่อาศัยที่หลากหลายได้ รวมถึงป่า ทะเลทราย ทุ่งทุนรา และก็ทุ่งหญ้าครับ โดยทั่วไปแล้วพวกมันชอบอาศัยอยู่ในที่ที่มีเหยื่อและมีที่กำบังเพียงพอ เราไปฟังช่วง Fast Fact กันครับ ทุนราเพื่อนๆนั้นอาจจะงงว่ามันคืออะไร มันก็คือลักษณะภูมิประเทศที่มีเฉพาะแถวๆรอบขั้วโลกเหนือ และก็บางส่วนของขั้วโลกใต้ จะมีฤดูร้อนสั้นๆ อุ่นพอที่พืชเล็กๆนั้นจะสามารถเติบโตได้บนชั้นดินตื้นๆ ส่วนชั้นดินที่ลึกลงไปนั้นก็จะเรียกว่าเพอร์มาฟรอสต์หรือว่าชั้นดินที่จับตัวแข็งเป็นน้ำแข็งถาวรตลอดปีนั่นเอง คันกัลนั้นเป็นสัตว์เลี้ยงที่เลี้ยงไว้เป็นสัตว์เลี้ยงและก็ผู้ดูแลปศุสัตว์ โดยปกติแล้วพวกมันจะถูกเลี้ยงไว้ในพื้นที่ชนบท ซึ่งพวกมันนั้นสามารถปกป้องปศุสัตว์จากผู้ล่าได้ เช่นหมาป่าและก็หมีครับ 5. อายุขัย โดยทั่วไปแล้วหมาป่าจะมีอายุขัยอยู่ที่ 6-8 ปีในป่า และจะอยู่ได้นานถึง 13 ปี หากได้รับการดูแลที่ดีจากที่กักขัง ส่วนสุนัขคันกัลนั้นจะมีอายุเฉลี่ยอยู่ที่ 12-15 ปีโดยประมาณครับ เป็นอะไรบ้างครับ โดยสรุปแล้วแม้ว่าหมาป่าแล้วก็สุนัขคันกัลต่างก็เป็นสัตว์ที่ทรงพลัง แต่พวกมันก็มีความแตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญในลักษณะทางกายภาพ นิสัยใจคอ อาหารที่อยู่อาศัย และก็อายุขัยของพวกมันด้วย หมาป่าเป็นสัตว์กินเนื้อเป็นอาหาร ซึ่งมีความสามารถในการปรับตัวที่สูง และก็อาศัยอยู่เป็นฝูงครับ ในขณะที่สุนัขคันกัลเป็นสุนัขเฝ้าปศุสัตว์ที่เลี้ยงในบ้าน ซึ่งซื่อสัตย์ปกป้อง และมักจะอาศัยอยู่ในชนบทครับ แต่ถ้าใครชอบคลิปนี้และคิดว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ